สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมและคณากุมนะคะ มาแล้วนะสำหรับคลิปคนโสดนะคะ กับสถานการณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้าง จะมีใครมารักมาชอบมาจีบคุณบ้างหรือเปล่านะคะ หรือคนที่เรากำลังสนใจอยู่เนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้าง จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขวัญถามเผื่อให้นะ สำหรับราศีกุมนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ การแบ่งวันที่ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหนอาจารย์ท่านไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง ตามเดิมนะคะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมๆอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อความบันเทิง เป็นไกด์ไลน์หรือเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ เอาล่ะนะคะ กับเรื่องราวของคนโสดของเรา ไพ่หลักของคุณได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ อารมณ์ของคุณจะอยู่ในช่วงของอยากจะตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างออกจากความรู้สึกก็ได้ หรือตัดออกไปจากชีวิตก็ได้ด้วยนะคะ คุณอยากจะทำอะไรให้มันเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจน คุณจะพยายามทำมันให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอกหักบางท่านก็อาจจะยังเลือดซิบๆอยู่เลยนะคะ ยังเป็นสามดาบปักอกอยู่แบบนี้ อารมณ์ที่รู้สึกว่ามันเจ็บปวดหัวใจอยู่ตลอดเวลา อกหักเพิ่งจะผ่านมาได้ยังไม่นานนะคะ แต่ทีนี้ชาวกุมหลายๆท่านก็น่าจะพยายามที่จะ move on ปลดปล่อยความรู้สึกปลดปล่อยตัวเอง มองถึงอนาคตมองถึงข้างหน้า จะทิ้งทุกอย่างให้เป็นแค่อดีต คุณจะพยายามทำใจให้ได้ แล้วก็จะพยายามเข้มแข็งนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับท่านที่อยู่ในอารมณ์ของความอกหักนะคะ คุณจะมองไปถึงข้างหน้าแล้ว ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะสายโสดของเราน่าจะมีคนที่เป็นเพื่อน คนที่เคยรู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ห่างหายกันไปทีนี้ เขาจะวนกลับมาติดต่อกลับมา หรือแม้แต่ได้ข่าวเขาก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานหรือเคยเคยทำงานในที่ทำงานเก่า เคยทำงานร่วมกันจากที่ทำงานเก่าประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละเขาจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งให้ได้พูดได้คุยได้เจอได้เจอกันก็ว่ากันไปนะคะ แล้วทีนี้เขาอาจจะมาชอบคุณก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Lover ขึ้น หรือว่าชาวราศีกุม คุณอาจจะกำลังไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง หรือไพ่อาจจะสลับกัน เขาอาจจะมาตกหลุมรักคุณก็ได้ แล้วไพ่ใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี passion มากๆ ลุ่มหลงมากๆเลยนะคะ หลงในความสวยงาม หลงในความที่คุณเป็นคนที่มีออร่า ทำนองนั้นนะคะ รูปร่างหน้าตาก็คือถูกใจ นั่นแหละ เขาอาจจะสวยบาดใจถูกใจสเปคเลยประมาณนั้น เมื่อก่อนอาจจะไม่สวยเท่านี้ แต่ทำไมกลับมาคราวนี้ดูหล่อดูสวยมากขึ้นกว่าเดิม <laughs> ทำนองนั้นนะคะ แต่ทีนี้ ราศีกุมนะคะ ก็คือว่าคนที่คุณกำลัง มีความรู้สึกกับเขาด้วย เขาอาจจะ ดูเป็นผู้ใหญ่ไหม หรือว่ามีความนิ่งไหมนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Hermit เข้ามา The Hermit คนนี้เป็นคนที่ดูสุขุม นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสังคม นะคะ มีโลกส่วนตัวก็ได้ด้วย นั่นแหละ เขาจะมี มุมที่แปลกๆของเขา มุมโลกส่วนตัวของเขาอยู่นะคะ ซึ่งคนอื่นจะอาจจะเข้าถึงเขายาก แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมาถามให้ว่าเขานะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ โอเคกับคุณไหม หรือว่าชอบคุณบ้างหรือเปล่านะคะ แลดูเหมือนกับว่า เขาอาจจะมาชอบคุณแต่คุณเฉยๆ หรือว่าคุณไปชอบเขาแต่เขาเฉยๆก็ได้ อาจจะมีในโมเมนต์นี้ด้วยนะคะ มา มาดูซิว่าสำหรับ ความเฉยของใครสักคนหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วเขาชอบคุณบ้างหรือเปล่า ยัง ยังกลัวอยู่นะ ยังไม่กล้าตัดสินใจ กล้ากล้ากลัวๆอะไรของเขานั่นแหละนะคะ ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ หรือยังไม่มั่นใจในความรู้สึกตัวเองก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมาก็ค่อนข้างที่จะแย่ เอ๊ะ เป็นชาวราศีกุมหรือเปล่านะ เพราะว่าหัวใจบางท่านก็ยังเจ็บปวด ยังเป็นสามดาบอยู่เลยนะคะ อ่ะ ก็ชอบนะ ชอบเลยล่ะนะคะ สองถ้วย สองถ้วยขึ้นจริงๆ ความรู้สึกที่ตรงกันกับคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณชอบเขา เขาก็ชอบคุณ ถ้าเขาชอบคุณ คุณก็ชอบเขาด้วยนะคะ มีความรู้สึกที่ spark กันอยู่นะคะ แต่ทีนี้อาจจะมี เก้าคทาแล้วก็สองดาบ เป็นในเรื่องของความที่ ยังไม่กล้า ยังไม่ พร้อมที่จะมีแฟน ยังไม่พร้อมที่จะ กระโดดลงกับความสัมพันธ์ทำนองนั้น เพราะว่าหัวใจยังบอบช้ำอยู่นะคะ กลัวว่าจะเกิดอีกซ้ำสอง ประมาณนั้น ขอเวลาให้เขานิดนึงนะคะ ให้คุณได้เป็นเพื่อนกันก่อน รู้จักกันก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ชาวราศีกุม เพราะว่า ให้ใครสักคนหนึ่งได้เยียวยาจิตใจตัวเองก่อน นั่นเองนะคะ มาดูซินะคะ แล้วทีนี้ เขานะคะ จะเอายังไงกับคุณต่อ สำหรับท่านที่กำลังคุยกันนะคะ กำลังที่จะรู้สึกดีต่อกันนั่นแหละ เขาจะให้พลังงานแบบไหนกับชาวราศีกุม เมื่อไหร่ที่เขาฟื้นขึ้นมา เมื่อไหร่ที่เขาเข้มแข็งขึ้นมา เมื่อไหร่ที่เขาตัดความรู้สึก แย่ๆออกไปได้ หรือกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง เขาจะบุก นะคะ เขาจะบุกจีบกับคุณ เขาจะเข้าหาคุณมากกว่าเดิม ความสัมพันธ์ที่พัฒนา จริงๆค่ะ ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะได้พัฒนากัน มีอยู่นะ หนึ่งเหรียญนะคะ ช่วงนี้ ก็ต้องให้สภาวะจิตใจเขาดีขึ้นก่อนนั่นเองนะคะ แล้วค่อยมาว่ากันนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ บนความสัมพันธ์นี้ ให้ความผูกพัน ให้ความรู้สึกค่อยๆทำงานของ เอ่อ ของมันไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นสำหรับท่านที่เพิ่งจะอกหักมานะคะ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคน กับสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ หรือท่านที่อาจจะโสดมานานแล้วนะคะ ใครสักคนหนึ่งน่าจะ เอ่อ ได้คุยกับคนที่คุณเคยรู้จัก ประมาณนั้นเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะ มาดูซิสายโสดของเรานะคะ สำหรับท่านที่รอคนรักเก่าล่ะ อ่านะคะ ลองดูลองดูว่า มีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมา อุ้ยหนึ่งคทานะคะ เอ๋ สองเหรียญด้วย ท่านที่เพิ่งจะทะเลาะกันเพิ่งจะห่างกันนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าจะได้กลับมาคุยกัน เคลียร์ปัญหากัน แก้ไขสถานการณ์ ปรับความเข้าใจกัน นะ ใจเย็นๆก่อนช่วงนี้นะคะ ปล่อยให้ ความคิดถึงทำงาน ปล่อยให้ คุณและเขาอยู่ในพื้นที่ของใครของมันจะได้ค้นพบว่ายังต้องการกันอยู่ไหม หรือถ้าคุณคิดจะ ไม่เอาแล้ว ก็ไปเลยนะ แล้วคุณจะเจออีกคนนึง จะเจอคนที่ถูกใจ จะเจอคนที่เข้ามาชอบคุณ หรือคุณก็ไปชอบเขาก็ได้นะคะ สาย สายโสดชาวราศีกุมก็น่าจะ มีเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านที่รอคอยก็น่าจะมีข่าวดีอยู่นะคะ มาดูซิว่า คนรักเก่าคนที่คุณรอคอยนั่นน่ะ เขาจะ เอ่อ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาจะโอเคไหม อันนี้ถามแค่พอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปส่องถึงคนที่จากไปให้อยู่นะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกัน ราศีกุมนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้คืนดีกับคนที่ห่างกันไปเลิกกันไป จริงๆนะคะ ไพ่ The World ขึ้นแล้ว รอเวลาสักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาติดตามกับคนที่จากไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ จะได้อธิบายได้อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะคะ กับคลิป ส่อง คนที่จากไปนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่คลิปคนโสดแล้วก็เป็นคลิปความรักก็จะเป็นคลิปของคนที่จากไปนั่นเองนะคะ ติดตามกันด้วยนะ เอาละค่ะนะคะสำหรับคลิปคนโสดชาวราศีกุมก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ว่า จะเป็นยังไงต่อไปกับความรักครั้งใหม่ นะคะเขาจะให้พลังงานแบบไหนกับคุณ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ขวัญก็ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็แอดกันมาสอบถามค่าครูกันก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจองคิวเข้ามาดูกันนะคะ เข้ามาส่องถึง เขาว่าเป็นยังไงบ้าง เขาดีไหม เขาจะ จริงจังจริงใจกับเราได้ไหมทำนองนั้น อันนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นการปรึกษาหารือกันนะ เอาละค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ